ซินแสหมิงนะครับ หรือ อาจารย์พงศ์สดายุนาคทองนะครับ ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่ง ฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้ง ก็ กลับมาพบกับแฟนๆ เพจ นะครับ ทั้ง account ซินแสหมิง แล้วก็แฟนรายการทาง YouTube ของผม ซึ่ง account ก็ซินแสหมิงเช่นกันนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆ เด็ดๆ มาฝาก เพื่อนๆที่น่ารักของผมอีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักมังกรทอง8 นะครับ ซึ่งเป็นสำนักของผม ผมเป็นเจ้าสำนัก แล้วก็สถานที่แห่งนี้ใช้ต้อนรับ แขกต้อนรับแฟนๆรายการ หรือว่าแขกที่มานัดหมายที่จะมาดูโหงวเฮ้งกับผม หรือมาปรึกษาเรื่องแปลนบ้าน หรือแม้แต่เรื่องของลายเซ็นว่านะครับ ว่าเซ็นอย่างไรให้ รับโชคลาภมีเงินมีทอง แล้วก็ชีวิตร่ำรวย โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวเรื่องของโหงวเฮ้งนะครับ หรือลักษณะบนใบหน้าที่เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีผู้คนถามกันมามากทีเดียว เกี่ยวกับท่านที่ มีบุตรหลานนะครับ มีลูกหลานแล้วก็กำลังเป็นห่วงว่าอนาคตข้างหน้าของลูกหลานของท่านเองจะเป็นยังไง แล้วก็หลายคนก็ห่วงไปในเรื่องของการเรียน นะครับ บางคนก็ห่วงไปในเรื่องของวัยของเขาที่กำลังจะโตขึ้น เป็นหนุ่มเป็นสาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็บางคนก็พานที่จะห่วงไปถึงว่ากลัวลูกของท่านนั้น เขาเรียกว่าจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องรักๆใกล้ๆมากกว่าเรื่องเรียน หรือบางท่านอาจจะ เป็นห่วงกังวลว่าลูกของท่านจะมีคู่ครองเร็ว เช่นถ้าเกิดลูกของท่านเป็นผู้ชาย ก็กลัวว่าลูกของท่านเนี่ยจะมีคู่เร็ว หรือจะมีหลานมาให้คุณแม่เร็วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าบุตรของท่านเป็นผู้หญิง ท่านก็มีความกังวลว่าลูกของท่านจะ มีแฟนเร็วเช่นกัน นะครับ อันนี้ ตัวซินแสเองคือตัวผมเองซินแสหมิงเนี่ยนะครับ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวเรื่องของโหงวเฮ้งเกี่ยวกับ วัยรุ่นที่จะมีคู่เร็ว ในคำนิยามของคำว่ามีคู่เร็วของผมเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้ก่อนจะได้เข้าใจให้ตรงกัน ผมหมายความว่าเมื่ออายุ 16-17 ก็มีคู่แล้ว หรือ 15 16 17 เนี่ยก็ มีคู่มีครอบครัวแล้ว คือถ้าเกิดเราไปเทียบกับสมัยก่อนเนี่ย คนสมัยก่อน คนบ้านนอกเนี่ยบางทีหรือว่าคนรุ่นก่อนๆเนี่ย 16 17 เขาก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องของยุคก่อน แต่ยุคสมัยนี้ถ้าเกิดว่า 16 17 15 16 17 มีคู่เนี่ยก็ถือว่าเร็วมากนะครับ ก็หลักแห่งโหงวเฮ้งก็จะมีวิธีให้สังเกตนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเอาไปใช้ดูได้เลยนะครับ ดูตามชาร์ตนี้นะครับนี่คือรูปของ โหงวเฮ้งที่ถือว่าเป็นใบหน้าชั้นครูนะครับที่มีการชำระขึ้นจากปรมาจารย์บัวอีเหล่าโจ้วซึ่งเป็นเซียนเท้าเป็นอาจารย์ปู่ ผมเองปัจจุบันเป็นซินแสมาปีนี้เข้าปีที่22แล้วก็22แล้วนะครับก็ทำ หน้าที่ด้านการเป็นซินแสมาโดยตลอดแล้วก็เล่าเรียนมาทางศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้งชั้นสูงโดยตรงฉะนั้น สิ่งที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยถือว่าผมได้ผ่านการดูให้กับคนมาเยอะมากคือคัดกรองมาแล้วอย่างดีนะครับ จะเห็นตำแหน่งเลข15ตรงนี้นะครับเลข15ตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะครับเลข15นะครับเลข15แล้วก็16นะฮะแล้วก็17แล้วก็18บริเวณตรงนี้คือกึ่งกลางหน้าผากด้านบน นะครับตำแหน่ง15เนี่ย จะเรียกว่าเทียนตรงเทียนเท้งคือตำแหน่งท้องฟ้า ตรงก็หมายถึงตรงกลางนะครับคือตำแหน่งตรงกลางท้องฟ้าตำแหน่ง15 16 17 18ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงช่วงอายุของแต่ละบุคคลนะครับซึ่งจะอยู่ในวัยที่อายุอาจจะพอดีกับตรงนี้คือ15 16แล้วก็17 18ในความหมายของโหงวเฮ้งตรงนี้ขออธิบายเพิ่มเติมว่าถ้า คุณ นะครับจะนับอายุตามหลักโหงวเฮ้งเนี่ยคุณจำเป็นต้องบวกจากอายุจริงไป1ปี เช่นถ้าปัจจุบันของคุณนับจากอายุจริงคุณบวกลบพศแล้วได้14นั่นหมายความว่าอายุในโหงวเฮ้งเนี่ยจะกินเสกกวยนะครับลองพูดตามผมนะครับกินเสกกวยหมายความว่าบวกไปอีก1ปีเป็น15ปี ถ้าเกิดอายุของคุณในปัจจุบันคือ28ปีคุณก็กินเสกกวยคือบวกตอนอยู่ในท้องไปอีก1ปีเป็น19ปีเป็น29ปีก็ให้ดูตามอายุ29ปีตามใบหน้าอันนี้นะครับทีนี้ผมให้คำนิยามว่าตอนอายุ15 16 17 18ก็คือในช่วงวัยรุ่น ที่ผมได้อธิบายไว้ตอน ช่วงแรกเลยเมื่อกี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าบุตรของคุณฟังให้ดีนะครับถ้าบุตรของคุณมีตำแหน่งไรผมที่ลงมาปิดตำแหน่งนี้มากเกินไป นะครับมีไรผมลงมาปิดตำแหน่ง15 16 17 18ตรงนี้มากเกินไปเขาเรียกเป็นลูกผมที่มันลงมาจากหน้าผากบริเวณนี้ฮะดูตามมือผมนะฮะมันจะลงมาตามบริเวณหน้าผากตรงนี้นะครับ หน้าผากเขาถือเป็นธาตุไฟ การที่ไรผมตรงนี้มีผมลงมาปิดเป็นลูกผมมากเกินไปเขาถือว่าธาตุไฟถูกรุกราน ฟังอีกทีนะครับตำแหน่งลูกผมก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ หน้าผากด้านบนตรงนี้เนี่ยคือบริเวณอายุ15 16 17 18ตามในชาร์ตเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด บุตรของท่านที่เป็นผู้หญิงแล้วมีลูกผมตรงนี้ลงมาปกคลุมมากเกินไปเขาถือว่าธาตุไฟรุกราน นั่นหมายความว่าบุตรสาวของท่านจะมีคู่เร็ว ผมเห็นมาหลายคนนะครับคือบางคนเนี่ยเป็นลูกค้าเป็นแขกผมตั้งแต่รุ่น แม่เขานะฮะจนแม่เขาเนี่ยก็มีลูกนะฮะแล้วก็ลูกในอยู่ในช่วงวัยเนี่ยบางคนเราเห็นเฮ้ยไอเด็กคนนี้สงสัยจะมีคู่เร็ว ก็ตามที่ผมบอกจริงๆก็คือ 15-16 ก็มีครอบครัวแล้วมันเป็นเรื่องที่ถ้าสมัยนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับนี่คือหลักวิธีที่จะให้สังเกตง่ายๆสำหรับบุตรของท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเขาเรียกว่าธาตุไฟถูกรุกรานนะครับมีไรผมมาปกคลุมบริเวณตรงนี้ 15 16 17 18 บุตรของท่านก็จะมีคู่เร็วมากทีเดียวนะครับ ในทางกลับกันถ้าบุตรของท่านเป็นผู้ชายลูกของท่านเป็นผู้ชายท่านอยากจะให้ลูกท่านเรียนให้จบก่อน เรียนให้สำเร็จก่อนแต่ลูกท่านบางทีกลับไปมีคู่ก่อนโดยด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ตาม สำหรับเด็กผู้ชายจะมีหลักให้สังเกตตรงนี้นะครับ 1เขาจะเป็นหนุ่มเร็วก็คืออาจจะมีลักษณะเสียงที่แตกเร็ว อาจจะมีขน หน้าแข้ง ขึ้นเร็วลักษณะดูเป็นหนุ่มเร็วแต่สิ่งที่ให้สังเกตทั้งหญิงและชายเลยนะครับหลักใกล้ๆเคียงกันคือสำหรับผู้หญิงผมบอกไปแล้วว่าธาตุไฟถูกรุกรานนะครับแล้วก็ไรผมผมขอเพิ่มเติมวิธีสังเกตคือ ไรผมตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะชุ่มมันก็คือมันเป็นลักษณะชุ่มมันนะครับก็คือบุตรสาวก็จะมีคู่เร็วส่วนลูกของท่านถ้าเกิดเป็นผู้ชายหมายความว่าขนคิ้วของเขาจะมีลักษณะที่ชุ่มมัน เป็นเงา ลักษณะขนคิ้วที่มีลักษณะชุ่มมันเป็นเงา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดลูกของคุณเป็นผู้ชายอยู่ในช่วงอายุ15 16 17 18แล้วเกิดไปมีคู่คือมีคู่เร็วอะครับคือพูดภาษาง่ายคือมีเมียเร็วอะเอาง่ายๆนะครับ ลักษณะจะเข้าเกณฑ์ที่ผมบอกก็คือจะมีลักษณะที่ขนคิ้วมีลักษณะที่ชุ่มมัน แล้วก็ลักษณะดูเป็นหนุ่ม เร็วเช่นบางคน ดูแล้วมันเป็นหนุ่มเร็วกว่าอายุนะฮะ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าขนคิ้วมีลักษณะที่ชุ่มมัน แน่นอนเลยคือลูกคุณจะมีคู่เร็ว คือมีเมียเร็วนะครับก็ย้อนกลับไปถ้าเกิดเป็นลูกของท่านเป็นผู้หญิงถ้าเกิดลักษณะผมบริเวณเนี้ยมันปกคลุมลงมาที่หน้าผากค่อนข้างจะเยอะเขาเรียกไรผมมีลักษณะที่ชุ่มมันก็คือธาตุไฟถูกรุกราน ลูกของท่านที่เป็นผู้หญิงก็จะมี ลูกของท่านเนี่ยจะมีสามีเร็วก็15 16 17 18บางทีก็มีครอบครัวแล้วหรือท้องแล้วนะฮะ นี่เป็น หลักที่ซินแสใช้ดูโหงวเฮ้งคนมาตลอดชีวิต ไม่เคยผิดเพี้ยนจากนี้เลย ฉะนั้น วิธีที่ท่านจะฟังจาก คลิปของผมก็คือซินแสหมิงแล้วนะครับก็ลองกลับไปดูโหงวเฮ้งของบุตรของท่าน ถ้ามีลักษณะดังกล่าวผมแนะให้พ่อแม่พยายามดูแลเขาให้มากขึ้นนิดหนึ่ง นะครับคือลักษณะโหงวเฮ้งเนี่ยมันมีมาตามธรรมชาติแต่เราเองเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องดูลักษณะตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อ สิ่งไหนถ้าเกิดเราสามารถที่จะ ดูแลเราใจใส่ลูกเราได้มากเป็นพิเศษมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับ วันนี้กับผมซินแสหมิงก็มาให้ความรู้ท่านเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนๆถามกันมามากผมได้รับเขาเรียกว่าคำถามจากแฟนๆเพจมาเยอะมากๆทีเดียวนะครับแล้วก็บางคนหลายคนก็มาพบกับผมที่ทางสำนักเนี่ยมาเป็นแขกสำนักมาเป็นลูกค้ากันแล้วก็บางคนเนี่ยสนิทสนมกันเหมือนเพื่อนเหมือนญาติฉะนั้นมีอะไรที่เป็น เกร็ดความรู้เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมสามารถที่จะมาเผยแพร่ให้ดูกันโดยส่วนรวมได้ทาง YouTube ทางเพจของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคนเป็นซินแสหรือเจ้าสำนักเนี่ยมีความยินดีมาก เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดี